จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกใบใหม่ โลกที่เวทมนต์ไม่ได้อยู่ในตำราเทพนิยายโบราณอีกต่อไป สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ ในยุคสมัยที่หน้าจอคือหน้าต่างสู่โลกกว้าง และโลกกว้างนั้นก็กว้างเสียจนบางที เราก็หลงทาง หลงลืมแม้กระทั่งตัวตนที่แท้จริงของเราเอง แม่มดอย่างฉันไม่ได้เสกคาถาด้วยคำโบราณที่ยากจะเข้าใจ แต่ฉันร่ายมนต์ด้วยถ้อยคำแห่งความเข้าใจ ถ้อยคำที่ปลุกปัญญาให้ตื่นจากภวังค์ของข้อมูลอันท่วมท้น และค้นพบความสุขสงบที่ซ่อนอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจ และในวันนี้ค่ะ ในตอนแรกของการเดินทางนี้ ฉันอยากจะชวนทุกท่านมาร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อน้องแพรว หญิงสาวผู้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์อย่างเข้มข้น ไม่ต่างจากใครหลาย ๆ คนในยุคนี้เลยค่ะ น้องแพรวเป็นหญิงสาวที่ภายนอกดูสดใส น่ารัก มีรอยยิ้มประดับใบหน้าอยู่เสมอ เธอมีเพื่อนฝูงมากมายในโซเชียลมีเดีย ยอดผู้ติดตามของเธอก็ไม่ใช่เล่น ๆ รูปถ่ายทุกรูปของแพรวจะต้องผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน ผ่านการปรับแต่งด้วยฟิลเตอร์นับร้อยนับพัน ให้ผิวดูเนียน ดวงตาเป็นประกาย ริมฝีปากอวบอิ่ม และดูสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ และทุกครั้งที่รูปของเธอถูกโพสต์ลงไป ยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว ราวกับกระแสน้ำเชี่ยวกราก สร้างความพึงพอใจให้กับแพรวในชั่วขณะหนึ่ง ราวกับน้ำทิพย์ชโลมใจที่แห้งผาก แต่เบื้องหลังรอยยิ้มสดใสในรูปถ่ายเหล่านั้น แพรวมีความลับที่ซ่อนอยู่ค่ะ ความลับที่กัดกินหัวใจเธอมานานแสนนาน นั่นคือความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองอย่างรุนแรง เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีพอ ไม่เคยสวยพอ ไม่เคยเก่งพอ ไม่เคยมีความสุขพอ ไม่เคยมีชีวิตที่น่าอิจฉาพอ อย่างที่เพื่อนๆ หรือคนที่เธอติดตามบนโลกออนไลน์ได้แสดงออกมา เธอเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา เปรียบเทียบบ้านที่ดูใหญ่โตหรูหรา รถยนต์คันใหม่เอี่ยมที่เพื่อนเธอเพิ่งถอยมา เปรียบเทียบความสำเร็จในการงานของรุ่นพี่ที่อายุเท่ากัน เปรียบเทียบแม้กระทั่งอาหารมื้อหรูที่ใครๆก็ถ่ายลงสตอรี่ หรือทริปต่างประเทศที่เต็มไปด้วยภาพสวยงามประหนึ่งภาพวาด แพรวบอกฉันว่าทุกครั้งที่เธอเลื่อนดูฟีดข่าว เธอรู้สึกเหมือนโดนดูดเข้าไปอยู่ในวังวนของความอิจฉา ความน้อยเนื้อต่ำใจ และความกดดันที่มองไม่เห็น เธอพยายามที่จะสร้างภาพชีวิตที่ดีพร้อม เสมือนว่าชีวิตของเธอก็ไม่ต่างจากคนอื่น มีความสุข มีความสำเร็จ มีความรักที่สมบูรณ์แบบ เธอเลือกที่จะแสดงออกแต่ด้านที่สวยงาม ด้านที่น่าชื่นชม เพราะเธอเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่สังคมออนไลน์ต้องการ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอได้รับการยอมรับและได้รับความรัก แต่ยิ่งเธอพยายามสร้างภาพเหล่านั้นมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้น เธอเริ่มหลงลืมไปว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นอย่างไร อะไรคือสิ่งที่เธอรักจริง ๆ อะไรคือความสุขที่เธอต้องการจริง ๆ การแต่งรูปทุกครั้งคือการแต่งเติมความไม่มั่นใจลงไปบนใบหน้า การพยายามแสดงออกว่ามีความสุข คือการกลบเกลื่อนความว่างเปล่าในใจ เธอติดอยู่กับวงจรของการแสวงหาการยอมรับจากภายนอก ซึ่งเป็นบ่อที่ไม่มีวันเต็ม ยิ่งเติมก็ยิ่งรู้สึกขาด วันหนึ่ง แพรวรู้สึกอ่อนล้าถึงขีดสุด เธอนั่งมองตัวเองในกระจก เธอเห็นแต่ความเหนื่อยล้าในแววตา เห็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ไม่ใช่รอยยิ้มที่มาจากใจจริง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเล่นบทละครที่ไม่มีวันจบ และในขณะที่เธอกำลังจมดิ่งลงไปในห้วงแห่งความทุกข์นั้นเอง เธอก็นึกถึงเรื่องราวของแม่มดสายใจที่ได้ยินมาจากเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนบอกว่าแม่มดสายใจไม่ได้เสกคาถาให้คุณสมหวังในทุกเรื่อง แต่เธอจะช่วยให้คุณค้นพบ มนตราในใจตัวเอง ที่จะพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ทรมานต่างๆ ได้ แพรวตัดสินใจที่จะมาพบฉันค่ะ ในวันนั้นเธอเดินเข้ามาในห้องทำงานของฉัน ซึ่งไม่ได้ดูวิจิตรพิสดารเหมือนในหนัง แต่เป็นห้องที่เรียบง่าย เต็มไปด้วยหนังสือและต้นไม้นานาพันธุ์ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของสมุนไพร และธูปไม้จันทน์คลุ้งอยู่ในอากาศ แพรวมีสีหน้าเคร่งเครียด แต่ในแววตาของเธอมีความหวังริบหรี่อยู่ ฉันไม่ได้ถามเธอว่าเธออยากได้อะไร แต่ฉันมองเข้าไปในดวงตาของเธอ สัมผัสได้ถึงพลังงานของความไม่มั่นคงที่ห่อหุ้มเธอไว้ ฉันยื่นชาสมุนไพรให้อีกถ้วยหนึ่ง แล้วบอกเธอว่า บางครั้งความทุกข์ก็เหมือนแขกที่ไม่รับเชิญนะแพรว มันมาเยือนเราโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว และมันก็มักจะมาพร้อมกับเสียงกระซิบที่คอยบอกว่าเราไม่ดีพอ แพรวเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเธอก็เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฉันฟัง น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ เมื่อเล่าถึงความกดดันที่ต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบบนโลกออนไลน์ ความเหนื่อยล้าจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และความรู้สึกว่างเปล่าที่ตามมาหลังจากยอดไลค์ค่อยๆ ลดลง ฉันฟังเธออย่างตั้งใจ ไม่ได้ขัดจังหวะ ไม่ได้ตัดสิน ฉันปล่อยให้เธอระบายความรู้สึกทั้งหมดออกมา แพรวเล่าไปเรื่อยๆ จนน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอสารภาพว่า เธอรู้สึกอิจฉาเพื่อนๆ ที่มีชีวิตดูดีกว่าเธอเสมอ แม้กระทั่งเพื่อนที่เรียนไม่เก่งเท่าเธอ แต่กลับมีแฟนหล่อเหลา มีงานที่ดีกว่า เธอบอกว่าเธอรู้สึกเกลียดตัวเองที่คิดแบบนั้น แต่ก็ห้ามตัวเองไม่ได้ ฉันค่อยๆ ยื่นมือไปจับมือของแพรวเบาๆ แล้วพูดว่า แพรว รู้ไหม ความอิจฉาและความรู้สึกไม่มั่นคง มันไม่ใช่ปีศาจร้ายที่เราต้องขับไล่มันออกไป แต่มันคือสัญญาณ สัญญาณที่บอกว่ามีบางอย่างในใจเรากำลังเรียกร้องให้เราหันกลับมามองตัวเองอย่างแท้จริง แพรวเงยหน้าขึ้นมองฉันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ฉันอธิบายต่อว่า โลกดิจิทัลที่เราอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นเหมือนกระจกวิเศษนะแพรว กระจกที่สะท้อนภาพมากมายให้เราเห็น ภาพของความสำเร็จ ความสุข ความสวยงาม และบางครั้งมันก็สะท้อนสิ่งที่ขาดในใจเราออกมาด้วย และที่เรามักจะเห็นชัดเจนที่สุดก็คือสิ่งที่คนอื่นมี จนลืมไปว่าเราเองก็มีสิ่งพิเศษเป็นของตัวเอง แต่แม่มดคะ หนูมองไม่เห็นเลยว่าหนูมีอะไรพิเศษ หนูรู้สึกว่าหนูด้อยกว่าทุกคน แพรวตอบด้วยเสียงแผ่วเบา นั่นแหละคือมนตรา 5G ของแม่มดสยาม ที่ฉันอยากจะชวนแพรวมาค้นพบ ฉันบอก 5G ไม่ได้หมายถึงแค่คลื่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เร็วปรี๊ดปราดเท่านั้นนะแพรว สำหรับฉันแล้ว 5G คือ Gateways to Genuine Growth ประตูสู่การเติบโตอย่างแท้จริง และประตูบานแรกที่เราต้องเปิดก็คือ Gate of Self Awareness ประตูแห่งการตระหนักรู้ในตัวเอง ฉันชวนแพรวให้หลับตาลง แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ฉันบอกให้เธอนึกถึงตอนที่เธอกำลังเลื่อนดูฟีดโซเชียลมีเดีย แล้วรู้สึกอิจฉาใครสักคน ฉันถามเธอว่า แพรวรู้สึกอย่างไรในตอนนั้น หัวใจเต้นแรงไหม อกอืดไหม ความคิดอะไรผุดขึ้นมาในหัว แพรวพยายามทำตามที่ฉันบอก เธอเล่าว่า เธอนึกถึงภาพเพื่อนคนหนึ่งที่ไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วเธอก็รู้สึกวูบโหวงในท้อง รู้สึกถึงความร้อนเผาที่หน้าผาก และความคิดที่ว่าทำไมชีวิตฉันไม่ดีแบบนั้นบ้างนะ ผุดขึ้นมาไม่หยุดหย่อน ดีมากเลยแพรว ฉันกล่าวชม นั่นแหละคือการตระหนักรู้ในสิ่งที่เรากำลังรู้สึก การที่เรายอมรับว่าเรากำลังรู้สึกอิจฉา กำลังรู้สึกไม่มั่นคง นั่นไม่ใช่เรื่องผิดบาปเลยนะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ และเป็นก้าวแรกที่เราจะคลายปมในใจได้ ฉันอธิบายให้แพรวฟังว่า การที่เรารับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อจะจมดิ่งไปกับมัน แต่เพื่อจะเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร และมันกำลังจะบอกอะไรเรา การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบนโลกออนไลน์นั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการที่เราจะจัดการกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น หลังจากการเปรียบเทียบนั้นอย่างไร แพรวรู้ไหมว่าสิ่งที่แพรวเห็นบนโซเชียลมีเดียมันเป็นเพียงภาพตัดต่อของชีวิตคนอื่น ฉันบอก เป็นภาพที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีที่สุด ถูกแต่งแต้มสีสันให้สวยงามที่สุด เหมือนกับที่แพรวแต่งรูปของตัวเองนั่นแหละ ไม่มีใครหรอกนะ ที่จะเอาด้านที่อ่อนแอ ด้านที่น่าผิดหวัง ด้านที่ล้มเหลว มาแสดงให้คนทั้งโลกเห็น แพรวพยักหน้าช้าๆ หนูก็รู้ค่ะแม่มด แต่บางทีหนูก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ ที่จะเชื่อว่าชีวิตพวกเขาดีจริง ๆ นั่นแหละคือมนตรา 5G ที่เข้าครอบงำเรา ฉันยิ้ม มันคือมนตราของภาพลวงตา มนตราของการเปรียบเทียบที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันสร้างกับดักแห่งความสุขจอมปลอมขึ้นมา หลอกให้เราเชื่อว่า ความสุขคือการได้มีเหมือนคนอื่น การได้เป็นที่ยอมรับจากคนอื่น และความจริงแล้วความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยนะแพรว ฉันบอกแพรวว่าก้าวต่อไปหลังจากที่เราตระหนักรู้แล้ว คือการฝึก Gate of Genuine Connection ประตูแห่งการเชื่อมโยงอย่างแท้จริง การเชื่อมโยงนี้ไม่ใช่การเชื่อมโยงกับโลกออนไลน์ แต่เป็นการเชื่อมโยงกับตัวตนภายในของเราเอง ฉันอยากให้แพรวลองจินตนาการดูนะแพรว ฉันเริ่มอธิบาย ถ้าวันนี้แพรวตื่นขึ้นมา แล้วโลกนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีโซเชียลมีเดียเลย แพรวจะทำอะไร แพรวจะใช้ชีวิตอย่างไร ความสุขของแพรวจะมาจากอะไร แพรวหลับตาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเธอก็เริ่มบอกว่า เธอคงจะอ่านหนังสือที่เธอชอบ วาดรูปที่เธอรัก ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ได้ทำมานานมากแล้ว เพราะมัวจะคิดว่าต้องไปหาอะไรใหม่ๆ มาถ่ายลงสตอรี่ เธอคงจะใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น กับเพื่อนสนิทจริง ๆ ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ไม่ใช่แค่พิมพ์คุยกันบนแชท เธอบอกว่าเธอคงจะมีความสุขกับการอยู่กับธรรมชาติ เดินเล่นในสวนสาธารณะ อย่างที่เธอเคยชอบทำสมัยเด็กๆ นั่นแหละแพรว นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของแพรวไง ฉันพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ตัวตนที่ถูกกลบฝังอยู่ภายใต้กองข้อมูลมหาศาล และความคาดหวังจากโลกออนไลน์ การเชื่อมโยงอย่างแท้จริง คือการที่เรากลับไปหาสิ่งเหล่านั้น กลับไปหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งพายอดไลค์ ยอดวิว หรือคอมเมนต์จากใคร ฉันชวนแพรวให้ลองกำหนดช่วงเวลาปลอดดิจิทัลในแต่ละวัน อาจจะเริ่มจาก 15 นาทีหรือ 30 นาที เป็นช่วงเวลาที่เราจะไม่แตะต้องโทรศัพท์เลยแม้แต่น้อย แต่จะหันมาอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ อาจจะลองอ่านหนังสือ ฟังเพลงที่ชอบ ออกไปเดินเล่น หรือทำกิจกรรมที่เคยรัก ในช่วงเวลาเหล่านั้น แพรวจะได้แค่ตัดการเชื่อมต่อจากโลกภายนอกนะ แต่แพรวกำลังเชื่อมต่อกับโลกภายในของตัวเองกำลังทำความรู้จักกับแพรวคนเดิม คนที่เคยมีความสุขกับสิ่งง่าย ๆ รอบตัวตั้งใจค่ะ แพรวดูเหมือนจะเข้าใจมากขึ้น แววตาของเธอเริ่มมีความสดใสขึ้นมานิดหน่อย เธอถามฉันว่า แล้วหนูจะจัดการกับความคิดเปรียบเทียบที่มันชอบผุดขึ้นมาในหัวได้อย่างไรคะแม่มด นั่นแหละ คือประตูบานที่ 3 ที่เราต้องเปิด คือ Gate of Gentle Acceptance ประตูแห่งการยอมรับอย่างอ่อนโยน ฉันตอบ เมื่อความคิดเปรียบเทียบผุดขึ้นมา แทนที่เราจะผลักไสมันออกไป หรือตำหนิตัวเอง ลองรับรู้ถึงมันอย่างอ่อนโยนสิ แพรวลองพูดกับตัวเองเบาๆในใจว่า ความคิดเปรียบเทียบผุดขึ้นมาแล้ว หรือฉันกำลังรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นนะ ในตอนนี้ แค่รับรู้ถึงมัน เหมือนกับที่เรามองเห็นก้อนเมฆลอยผ่านไปบนท้องฟ้า เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปยึดติดกับมัน ฉันแนะนำให้แพรวลองฝึกการตั้งสติ ในทุกครั้งที่เธอรู้สึกไม่สบายใจจากโซเชียลมีเดีย ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกช้าๆ พร้อมกับสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย ไม่ต้องไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี แค่รับรู้ถึงมัน เมื่อเราฝึกรับรู้ความรู้สึกเหล่านี้บ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่ามันก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว มันมาแล้วก็ไป ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป และที่สำคัญที่สุดนะแพรว ฉันกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง แพรวต้องเข้าใจว่า คุณค่าของแพรวนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดไลค์ ยอด follower หรือคำชื่นชมจากใครเลย คุณค่าของแพรวอยู่ที่ตัวตนของแพรวเอง อยู่ที่ความเมตตาที่แพรวมีต่อผู้อื่น อยู่ที่ความซื่อสัตย์ที่แพรวมีต่อตัวเอง และอยู่ที่ความสามารถในการเรียนรู้และเติบโตของแพรว ฉันบอกแพรวว่า การที่เราจะหลุดพ้นจากวงจรของการเปรียบเทียบได้นั้น เราต้องเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันดิจิทัลให้กับตัวเอง และประตูบานที่ 4 คือ Gate of Gratefulness and Giving ประตูแห่งความกตัญญูและการแบ่งปัน การฝึกที่จะมองหาสิ่งดีๆ ในชีวิตของเราเอง และรู้สึกขอบคุณกับมัน แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ฉันอธิบาย เช่น ขอบคุณที่วันนี้ได้ตื่นขึ้นมาเจอแสงแดด ขอบคุณที่ได้กินอาหารอร่อย ขอบคุณที่มีเพื่อนดีๆ อยู่เคียงข้าง การฝึกขอบคุณจะช่วยให้เราดึงความสนใจกลับมาที่สิ่งที่แพรวมี แทนที่จะมัวแต่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่คนอื่นมี และการแบ่งปันนั้นก็ไม่ใช่แค่การแบ่งปันรูปสวยๆ ในโซเชียลมีเดียนะแพรว แต่คือการแบ่งปันคุณค่าที่แท้จริงของเรา อาจจะเป็นความรู้ ประสบการณ์ หรือแม้กระทั่งรอยยิ้มให้กับคนรอบข้าง โดยไม่หวังผลตอบแทน แพรวฟังฉันอย่างตั้งใจ แววตาของเธอดูกระจ่างใสขึ้นเรื่อยๆ ฉันเห็นประกายความหวังที่ส่องสว่างอยู่ในดวงตาคู่นั้น แพรวบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างที่อุดอยู่ในใจมานานกำลังจะคลี่คลายลง แม่มดคะ หนูอยากจะลองทำตามที่แม่มดบอกดูค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูอยากจะกลับมาเป็นแพรวคนเดิม คนที่เคยมีความสุขกับตัวเองจริง ๆ ฉันยิ้มให้เธอ นั่นแหละคือมนตราที่ทรงพลังที่สุดยะแพรว มนตราแห่งการกลับมาสู่ตัวตนที่แท้จริงของเราเอง และประตูบานสุดท้ายคือ Gate of Growing Wisdom ประตูแห่งปัญญาที่เติบโต นั่นคือการที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกดิจิทัลอย่างมีสติ รู้จักเลือกเสพ รู้จักการพัก และรู้จักการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ฉันอธิบายว่า โลกดิจิทัลไม่ใช่สิ่งเลวร้าย มันเป็นเพียงเครื่องมือ แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะเป็นนายมัน ไม่ใช่ให้มันเป็นนายเรา เราต้องฉลาดในการใช้มัน ฉลาดในการรับมือกับข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามา และที่สำคัญที่สุดคือ ฉลาดในการปกป้องหัวใจของเราเอง จากการถูกครอบงำด้วยภาพลวงตาและคำเย้ายวนของมัน แพรวอยู่กับฉันอีกพักใหญ่ ๆ เราพูดคุยกันถึงวิธีการที่เธอจะนำแนวคิดเหล่านี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเธอ ฉันแนะนำให้เธอดีท็อกซ์โซเชียลมีเดียเป็นระยะระยะ อาจจะงดเล่นไปเลย 1 วันใน 1 สัปดาห์ หรือจำกัดเวลาการเล่นในแต่ละวัน เธอยังสามารถ unfollow หรือ mute บัญชีผู้ใช้ที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ดีได้ และให้หันไปติดตามบัญชีที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้ความรู้หรือสร้างความสุขให้กับเธอจริง ๆ ก่อนที่แพรวจะกลับไป ฉันมอบมนตราประจำใจให้กับเธอ ซึ่งไม่ใช่บทคาถาที่ต้องท่องจำ แต่เป็นถ้อยคำที่ฉันอยากให้เธอนึกถึงอยู่เสมอ จงจำไว้นะแพรว โลกออนไลน์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต แสงสว่างที่แท้จริงไม่ได้มาจากหน้าจอ แต่มาจากหัวใจของเราเอง หลังจากนั้นไม่นาน ฉันได้รับข้อความจากแพรว เธอเล่าให้ฉันฟังว่า เธอเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเล่นโซเชียลมีเดีย เธอเริ่มใช้เวลากับสิ่งที่เธอรักจริง ๆ มากขึ้น เธอหันกลับมาวาดรูปอีกครั้ง เริ่มเรียนทำอาหารที่เธอสนใจ และที่สำคัญที่สุด เธอบอกว่าเธอรู้สึกมั่นคงในตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องคอยเปรียบเทียบตัวเองกับใครอีกต่อไป แม้ความคิดเหล่านั้นจะยังผุดขึ้นมาบ้าง แต่เธอก็สามารถรับรู้และปล่อยวางมันไปได้อย่างรวดเร็ว เธอเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้ เธอไปเที่ยวกับเพื่อนๆ และเธอก็ไม่ได้พยายามที่จะถ่ายรูปทุกมุม เพื่อให้ได้รูปที่สมบูรณ์แบบสำหรับโพสต์ลง Instagram อีกต่อไป แต่เธอกลับมีความสุขกับได้อยู่กับเพื่อนๆ ได้หัวเราะ ได้พูดคุย ได้สัมผัสกับบรรยากาศตรงหน้าอย่างเต็มที่ เธอรู้สึกว่านั่นแหละ คือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้ต้องรอให้ใครมากดไลค์ให้ เรื่องราวของน้องแพรวสอนให้เราเห็นว่าโลกดิจิทัลนั้นเป็นเหมือนดาบสองคม มันสามารถเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการเชื่อมต่อและเรียนรู้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สามารถกลายเป็นบ่วงที่รัดรึงหัวใจเราไว้ทำให้เราจมดิ่งลงไปในความทุกข์ ความไม่มั่นคง และความโดดเดี่ยว และนี่คือข้อคิดธรรมะที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงจากเรื่องราวของน้องแพรวนะคะ สิ่งแรกคือ อุปาทาน หรือการยึดมั่นถือมั่น ในกรณีของน้องแพรว เธอมีความยึดมั่นในภาพลักษณ์ที่เธอสร้างขึ้นบนโลกออนไลน์ และยึดมั่นในความสุขจอมปลอม ที่เกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เรามักจะยึดติดกับสิ่งที่อยู่นอกตัวเรา คิดว่านั่นคือความสุข หรือนั่นคือตัวตนของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป เราก็เป็นทุกข์ แนวปฏิบัติคือ ลองสำรวจดูว่าในชีวิตดิจิทัลของเรานั้น เรากำลังยึดติดกับสิ่งใดอยู่บ้าง อาจจะเป็นยอดไลค์ ยอดผู้ติดตาม คอมเมนต์ คำชื่นชม หรือแม้กระทั่งภาพความสำเร็จที่คนอื่นสร้างขึ้น ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อเราไม่ได้สิ่งเหล่านั้น หรือเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป การรับรู้ถึงการยึดมั่นนี้คือก้าวแรกของการคลายทุกข์ สิ่งต่อมาคือ โยนิโสมนสิการ หรือการใช้ความคิดอย่างมีเหตุผลและแยบคาย โลกออนไลน์เต็มไปด้วยข้อมูลที่ปรุงแต่ง เราต้องฝึกใช้ปัญญาในการพิจารณาว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นคือความจริงทั้งหมดหรือไม่ หรือเป็นเพียงภาพบางส่วนที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี ลองถามตัวเองว่า อะไรคือเบื้องหลังของภาพที่สวยงามนี้ มันสะท้อนชีวิตจริงได้ทั้งหมดไหม ลองถามตัวเองว่า อะไรคือเบื้องหลังของภาพที่สวยงามนี้ มันสะท้อนชีวิตจริงได้ทั้งหมดไหม ลองหยุดคิดสักนิด ใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบ ตั้งคำถาม และมองจากมุมที่หลากหลาย และสิ่งสุดท้ายคือ ปัจจุบันขณะ หรือการอยู่กับปัจจุบัน โลกดิจิทัลมักจะดึงเราออกไปจากปัจจุบัน พาเราจมอยู่กับอดีต ที่เคยมีชีวิตดีๆ เหมือนในรูป หรือกังวลถึงอนาคต ว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น หรือจะได้รับเป็นที่ยอมรับ การที่เรามัวแต่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นในโลกออนไลน์ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะชื่นชมและมีความสุขกับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงณตอนนี้ แนวปฏิบัติคือ ลองฝึกกำหนดเวลาปลอดดิจิทัลในแต่ละวันอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงเวลานั้น ให้เราหันมาโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเดิน การหายใจ หรือการพูดคุยกับคนรอบข้างอย่างตั้งใจ การฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้เราค้นพบความสุขสงบที่แท้จริง ซึ่งไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกใด ๆ เลย จำไว้นะคะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน มนตรา 5G ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในมือถือของคุณ ไม่ได้อยู่ในแอปพลิเคชันใด ๆ แต่มันอยู่ในหัวใจของคุณเองค่ะ มนตราแห่งความเข้าใจ มนตราแห่งการตระหนักรู้ มนตราแห่งการเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ และมนตราแห่งการอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ ขอให้ทุกท่านค้นพบมนตราในใจของตัวเอง และใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลนี้อย่างมีความสุขสงบ และเต็มเปี่ยมด้วยปัญญานะคะ